สวัสดีจ้า มากันอีกคลิปแล้วนะจ๊ะ มากันอีกแล้วเดี๋ยวพาดูเด้อ บ่อ เห็นปะ ใช่หมดเลย แต่มันสามารถซูมได้ไง นี่เป็นไผ่ของเกียร์นั่นแหละพ่อปลูกไว้ ไผ่เลี้ยงไผ่หวานมีหมดเลยค่ะ เรามีทุกอย่าง นู่น กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยอะไรอย่างกับบรูนะเยอะแยะไปหมดเลยปลา เราขุดไงขุด เราขุดขุดนี่ก็ขุดไม้อันนี้มีปลาด้วยเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาปลาดุกใช่ แล้วก็มีกระเจียวกระเจียวกระปุกในนี่นะคะ อันนี้มะม่วง มะม่วงลูกโต มันใส่พันน้ำหมกไหมแน่ๆเลย เนี่ยดู สวยงาม แต่มันดูบ่อกัน ดูบ่อกันนะคะนี่เป็นกระเจียวค่ะ กระเจียวนะจ๊ะกระเจียวทั้งหมดเลย พาไปดูกล้วย นำเสนอวันนี้กล้วยนะคะกล้วยดูกล้วยอะไรเนี่ย น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า ทำไมมัน เยอะขนาดนั้นนะ บ่อ ใครอยากมาเที่ยวไร่วรรณชาติดติด ติดตามได้นะคะติดตามคลิปทุกคลิปนะคะว่าเราจะเปิดให้เข้ามาตอนไหน เพราะว่าตอนนี้เรายังทำไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ปลูกฝรั่งยังไม่ไม่เสร็จเลย เราปลูกฝรั่งยังไม่เสร็จเลยอันนี้ เราเลี้ยงไว้แล้วปลา อันนี้ก็จะเป็นเผือก เป็นเผือกนะคะ เผือก มันจะเป็นเผือกหอมนะคะ เผือกหอมเนี่ย จะปลูกไว้แล้วเสร็จเรียบร้อย เอาไปขายตามตลาดนัด แต่ดูแลยากอีกหน่อยเนี่ยถ้าเกิดฝนฝนมันตกเยอะๆมันจะใบมันจะเปื่อยหมดเลยมันเป็นโรคตากบมันต้องฉีดยาแล้วก็พวกมีชมพู่ลำไยเนี่ย ชมพู่ลำไยเราจะมุด เราที่ทำการมุดไปนี่ค่ะ ที่มุดมาทางนี้ด้วยค่ะเด้อ นี่เป็นกล้วย ชมพู่นะคะชมพู่ ชมพู่อาริยา ชมพู่นะคะ ท้ายที่ชมพู่ มีทุกอย่างอีดีจ้ะ ยางบครัว ยางบรอบสวนเมยก่อน อู้ละมุดบ่ให้บ่ได้พาเบิ่งละมุด ยางยังบ่ทันเบิดเที่ยค่ะ ลายลายสวนหัน ยางบ่เบิด เราจะทำการมุดมุดก่อนนะคะมุดมุด โอ้ ไปที่ขโมยบักอันนี้ ขโมย อัน บักฮูฮอลแลนด์ คอยขโมยก็เด้อ เอามือส่วนส่วนไอ้ <laughs> ก็อยู่ติดกันไง นี่ มาโผล่ฝั่งนี้ อันนี้ทุเรียน ทุเรียนทุเรียนลองดูว่ามันจะรอดไหม มันจะเป็นทุเรียนนะ บ่ฝึกมือ อันนี้เราจะเปลี่ยนสารดูเจมเจมเจม มาเอาสองลูกได้สุกเลยแล้วมาเอามาให้อ่านหน่อยเลย อุ้ยจะทำพริกเกลือมันนะดู อันนี้พ่อปลูกไว้เด้อเนี่ย ส่วนเรามีทุกอย่างเลยจ้ะเด้อ เนี่ยจะพาดูอันเนี้ยอันนี้ต้นหม่อนอันนี้หลานชายปลูกไว้โตมาก เก็บกินไปหมดแล้ว อันนี้จะเป็นต้นลูกท้อ เราจะพาชมสวนคักๆเมื่อเนี่ย นี่อันนี้เป็นลูกท้อด้วยจ้ะเด้อ ลูกท้อนะคะเนี่ยลูกท้อ อันนี้ชะอมเนี่ยมะพร้าวอันนี้มันจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมแน่ๆเลย อันนี้อันนี้อันอย่างไรเจนต้นอันอย่างนี้ ต้นดอกอันอย่างนี้ ต้นอีหอมจริง นะ ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวพ่อปลูกไว้ฟังนี้ของพ่อ เราจะนำเสนอส่วนของพ่อเด้อแต่ ก็อยู่ในนามของไร่วรรณชาเด้อจะเด้อในแกขุดนี่ขุดจะเลี้ยงปลา เดี๋ยวรอให้มันอยู่น้ำก่อนเราจะเอาน้ำใส่ นี่ค่ะดู อุ้ยมะมะม่วงมันดกอีหลีอีหล่อดกคักดกแน่ได้อจะเด้อ แต่ตรงนี้เราปลูกเลยมันจะตายแล้วแหละมันโดนด้วง เมื่อก่อนเราเลี้ยงด้วงมะพร้าวไง มันเจาะ แล้วแมงมันพองมันก็ลงนะลายบดเบียลายบด เราจะพาไปดูผักหวานเด้อ ผักหวานนะจ๊ะจะพาไปดู นี่ต้นผักหวาน ต้นผักหวาน ผักหวาน ลำไยแล้วก็มีพันอีดอ น้อยหน่า อันนี้เป็นมะยงชิด อันนั้นเป็นพุทราอันนี้อันนี้ ผักหวานเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ได้เก็บขายไปหลายรอบแล้ว ผักหวานนะจ๊ะ น่าจะเป็นผักหวานป้านะแกขุดมาหรือเปล่านะ แกขุดมาปลูกเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้น้อยหน่าสีม่วงอันนี้มะขามเทศ อันนี้มะม่วงมะม่วงพันลูกใหญ่ๆลูกอะไรพันอะไรก็ไม่รู้ แกปลูกไอ้กิมจูเหมือนกัน ดูดูตรงนี้นี่ผักหวานนะคะดูนะคะ จะเป็นไร่นาส่วนผสมจริงๆเลยจ้ะเด้อ <laughs> ไร่นาส่วนผสมทั้งนั้นเลย ดูอันนี้เป็นพริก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  อันต้นขามมะขามเทศ ต้นมะขามเทศ มีกี่ต้นเนี่ยประมาณ เกือบสามสิบต้นได้มั้ง อันนี้ค่ะ รู้สึกจะเป็นข่าหยวกนะคะต้นเหลืองๆไม่ใช่สีแดง ข่าหยวกอันนี้พริกพริก ดูนะคะ เนี่ยดู ปลูกทุกอย่าง ของไร่วรรณชาดูนะคะ นี่เลย พริกนี่ก็งามมาก สวยงามมากค่ะ ดุกดุกคักดุกเน่ด้วยจ้ะเด้อ ดุกคักดุกเทศดุกว่า อันนี้คาคาหยวก แต่อันนี้เรานำไปกินได้ด้วยจ้ะนะเนี่ยกินได้ มีมะขามเทศ จะพาดูมะขามเทศเดี๋ยว มันเป็นมะขามเทศที่ พันฝักไง เราปลูกไว้เนี่ย ฝั่งนู้นก็จะไปพาพาไปดู สิพาไปเบิ้งว่ามันมีอย่างแดเยอะมาก พาไปดูนะคะ ก็ขอฝากด้วยจะเด้อฝากช่องด้วยนะคะ